อันนี้อะไร เขา
ไหนล่ะ ไหนล่ะคณะ
พ่อวอพ่อวอพ่อ
มามามา
พ่อ ไอ้ดูก็แจกข้าวปลามาแล้วครับ เจ้าที่นะเจ้าที่มา เจ้าที่เลย มาเนี่ย สวัสดิ์สวัสดิ์ ยักษ์ ยักษ์สวัสดิ์ยักษ์ คนนี้ตัวไปตรวจที่ไร่จากที่สาว
มีมา นก
นี่
หนังสือตัวจริง
รอบมาเจ้าของเสือวะ
โอเคขอบคุณนะครับ
นี่เกี่ยวกับวัดเจ้าเว้นนายกก็ว่าใช่ไหม ไม่เห็นไปโก้เลย เฮ้ยครับ
เดินทางนะคะมารับทราบนะคะเกี่ยวกับปัญหาความเดือดร้อนของราษฎร
คำพะอุงนางเยาวลักษณ์ยุบลศรีรองประธานอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านนางามเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ออกมาไม่มีที่เกาะเกี่ยวเวลาชะโงกดูทำให้หวาดเสียวจนคนอุทานออกมาว่าเสียว
ของคณะ จากสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็กราบเรียนท่านผู้นำ ท่านประธานสภาสมาชิกนะครับทุกท่านท่านผู้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การเกษตรกรรมของสภาเทศบาล และพ่อแม่พี่น้องผู้นำกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนชาวบ้านคณะกรรมาธิการและก็ท่านรองประธานได้ให้เกียรติ มาลงพื้นที่ในพื้นที่ตำบลคำพงของเราซึ่งสิ่งนี้คณะของพวกเราจะจดจำและก็หวังพึ่งพาในความเมตตาบุญบารมีของท่านที่จะอนุเคราะห์กับประชาชนในเขตตำบลคำพงทั้ง 13 หมู่บ้านนะครับฝากความหวังในการดูแลความเดือดร้อนแก้ปัญหาให้กับพี่น้องกับผมพร้อมทีมงานเจ้าหน้าที่ และก็พ่อแม่พี่น้องผู้นำทุกคนในตำบลคำพงต้องกราบขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งขอกราบขอบคุณครับ
เทศบาลตำบลคำพุง ท่านประธานสภา ท่านรองประธานสภาท่านสมาชิกสภาเทศบาล ท่านกำนัน ท่าน ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านท่าน รองนายก ทั้งสองท่านท่านเลขา นะครับท่านอดีตสมาชิกสภาเทศบาล อดีตข้าราชการครู ข้าราชการ ท้องถิ่นทุกท่าน ผมฉลาดขามช่วงครับต้องขอบคุณเช่นท่านรองปลัดขอบคุณ ท่านนายก ประสิทธิ์ นะครับไปเป็นนายกขบูงเหมือนพญานั่นเหมือน วันนี้ไปเป็นพ่อประสิทธิ์มันยังไหวอยู่ เหมือนไปเป็นพญานั่นอื่นพญานั่นอยู่ มันนี้เป็นเชื่อที่ไปเป็นเปลี่ยนกันตัวให้พ่อประสิทธิ์หมดเลย ต้องเชื่อ ขันออกถ้าพูดมากขันโทษทางที่ เอื้อนโทษมันผมนึกผมงอกเจ้าแขวว่าพี่ตำรวจไล่แขวเพื่อพบกันแล้วนะครับโอ้ยลงในเครื่องนึงเว้ยเครื่องนึงเมาหรอผู้เปียกพ่อเปียกลงรถบ่ได้ครับคุยกัน มีแผนงานคุยหลายเรื่อง ผมมาที่นั่งคุยเป็นชั่วโมงนะครับคุยแผนงานนอกจากทีมผู้บริหารเราเลยลูกหลานมาเท่าพระบู นะครับงาน นะครับพบสุวัสดิ์กิริวิเชษฐ์สุวัสดิ์ ไปสอบของนี้ละนะครับ ข้อที่สองอังคารเกตคาม ยังบอกพื้นยังเนี่ย ข้อที่สาม น้องสาวลาเนี่ยภาวินีท่ามาศน้องติ๊ก ที่พาไปโดดชิบไล่นาซีดว่าแต่มือแรกเลยแก่พวกสูง ผมมีศาสตร์อยู่ใต้ได้เนี่ย ปัญญาเวทเดินสี นะครับอันนี้เป็น อันนี้พวกนี้เจ้าที่มันเป็นกองรักษาความปลอดภัย แต่ตำรวจที่ดาวเต็มบาร์นี่ดูแลตรวจทั้งหมดความปลอดภัยเป็นเจ้าที่อยู่ข้างบนหน้าที่อำนวยความสะดวกให้รองประธาน บางทีให้เขาให้เขานาบุญผู้ยืนได้ให้เขาผู้แทนเขาร่มเสียเนาะ นะครับอยู่ในปกติเป็นผู้แทนสบายน่ะ ตั้งไว้ พวกสีวัตถุแก้วตั้งไว้ผม ไว้ในระดับล่อมาเต็มตัวร้อยเอ็ดล่อหลายกู ผมเป็นประธานเนี่ยนั่งต่อเลยเว้ยนะครับไปแรนไวฟอดแท้ใส่ซ่องหน่อยย่อได้บอกเลยเดี๋ยวหมอนใบหนึ่งฟอดพ่อกันเลยรถผู้แทนน้อง เดี๋ยวมาแล้ว
เรื่องถนนผมก็อยากฝากเรื่องถนนบ้านโนนใหญ่นะครับ ถนนบ้านโนนใหญ่ถ้า จากเส้นบ้านหนองนาโทเลี้ยวมาบ้านหนองแวงใหญ่มาบ้าน โนนใหญ่แล้วก็ขึ้นสี่เลนนะครับ ผมสังเกตว่าในช่วง เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ มีรถ10ล้อมีรถพ่วงนะครับเที่ยวหลายเขาคือสิฮู้จักว่ามันเป็นทางลัดบ่ต้องไปบ้านอัคคะไหมครับมันลัดได้หลายนะครับมาตรงนี้นะฮะอยากให้ท่านได้ขยายถนนเส้นนี้นะครับสิเป็นคือขยายหนองอึ่งไปท่านไหมครับ
เข้าใจ เอาให้ประสานนี่
แล้ว ก็ท่านอีกนิดนึงเราก็เฮ็ดซี่เฮ็ดจังไดสิมีแนวทางเฮ็ดให้เป็นสี่แยกที่มีไฟแดงพร้อมนะครับเพราะว่าคนสัญจรตรงนี้สะดวก
บอก ได้ ให้หนังสือเด้อทั้งทุกอย่างนี่ไม่ต้องย้อนขึ้นมา ทางหลวงแผ่นดิน แขวงการทางกาฬสินธุ์บอกคุณคือเนาะประสานอันที่สองนี่ขยายซีเล่นขยายตัวนี้ผมบอกเรื่องบอกนายก จากบ้านโพชัยนี่โพชัยภูเขาทองนี่ ที่ยกฐานะโอนให้อบจนี่ เดี๋ยวนายกศรีต่อโอนให้อบจให้ทางหลวงชนบทเอาเด้อ ต่อเด้อจากโพ
โพดนะครับผู้ใหญ่บ้าน บ้านนางามนะครับหมู่11นะครับ ก็ มีความเดือดร้อนนะครับก็ สะพานนะครับสะพาน ทางเข้าหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นสะพานนะครับแคบนะครับ การจะสัญจรนะครับ การจะ เดินทางนะครับก็ต้อง ได้ชะลอนะครับ เพื่อให้ อีกฝ่ายหนึ่งนะครับไปก่อนนะครับ ถนนนะครับหรือว่าสะพาน
ทั้งหมดนี่เอาเด้ทั้งหมดนี่ ผ่านท้องถิ่นทั้งหมด นายก เห็นยึดไปในหน่วยงานเกี่ยวข้อง
พวกกินพวกกิน
เราสำรองไว้ผู้แทน หลายตำบลตรวจสอบก็เลยเห็นเอาเราสำรองผู้แทน มันก็ได้ว่าเฮ็ดไปเลยทุกเฮ็ดไปเลยไปกันไม่เคยภายในประเทศไทย โดว่า โอ้ยถ้ามันไม่เองหรอกชาติหน้าก็ว่ามามันไปทางอื่นเนี่ยมันบอกเขานำ เดี๋ยวว่า
อ่า
โอเคเอาโอเค
เออให้ผอสร้างเพิ่น
ต่อเช็คว่าสะพานเดิมของไผ่ของสบกหรือของไอ้ ตะกอนทางหลวงทางตำบลเขาเนี่ยผู้ไผ่เป็นเจ้าของ
ครับผมตัวนี้สะพานตัวนี้ผม บ่แน่ใจว่าเป็นของผู้ใดรับผิดชอบนะครับ แต่ว่าผมเฮ็ดของบประมาณสนับสนุนงบประมาณจากทางหลวงชนบทไปฉบับหนึ่งแล้วแล้วก็ ขอจะไปโยธาธิการและผังเมืองอีก
เอาสำรองว่า
จะสองชุดแล้วครับ ขอไปสองชุดแล้ว
เอาสำรองว่า
ครับผมเดี๋ยว
ก็เป็นความเกินละความตัวหัวของเราหลาย
สำเนา ครับผม
หลายคนไปก็ได้วัด คนต้องนำ
ขอสนับสนุนจากกรมทรัพยากรน้ำ นะครับ ก็หลายโครงการนะครับ เราก็สิเฮ็ดไปอีกนะครับ ซึ่งมื้อนี้ก็เตรียมไว้อีกสองแห่งนะครับ ซึ่งมื้อนี้ก็ คาดหวังว่ากรมทรัพยากรน้ำสิมาก็บ่เห็นนะครับครับได้ประสาน เทศบาลประสานไปแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็บ่มาเนาะครับ ก็บ่เป็นหยังแต่ว่า เทศบาลก็อยาก ให้ท่านได้ผลักดันโครงการที่ ของเทศบาลเนี่ยที่ได้ส่ง ผ่านไปทาง กรมทรัพยากรน้ำขอนแก่นไปแล้วนะครับเสียวสำเนาหนังสือตรงนี้ให้ท่านได้ไปช่วยผลักดัน
อันนี้ หัวหน้า
เขาไปนะครับ
รวบรวมทั้งหมด แผนเงินอุดหนุนนี่นะนอกจากกรมส่งเสริม
ครับ
กรมส่งเสริมว่ากรมส่งเสริมนี่มันมีโควต้า ไปบอกใช่ไหมกรมส่งเสริมมีโควต้า กรมส่งเสริมเขามีเงินก้อนโควต้าล็อกตามสัดส่วน อันที่หลังมือเขาเย่าซึ่งบ้านน้องแก้งน้ำเขาแล้ว นะครับปีนี้อะไรงบบ้านน้องแก้งไม่80 ล้านเฮ็ดตะลิงให้บ้านน้องเย่าครับคุณ ผมจะตะลิงทั้งหมดน้อยไปเฮ็ดจะเป็นที่บ้านเฮ็ด อันที่สองแผนนี่ผมเฮ็ดขอน้ำประปาภูมิภาค เดี๋ยวต่อเด้อ
ว่าสิเฮ็ดต่อนั่นก็มีแผนไว้อยู่เนาะครับ แต่ว่าเปลี่ยนผู้บริหารใหม่ มานี่เพิ่น สงสัยเพิ่นบ่ติดตามครับ แต่ว่ามีแผนไว้อยู่เดะครับ เคยรับรองไว้อยู่ครับ
แต่เอาตามเดิมมา ล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปก็บุงก็บุงไปอาคา เอาเบิร์ดแล้วต้นนี่ต้นเขาเบิร์ดแล้ว นะครับเหลือเนี่ยต้นเหนือนี่ต้นเหนือมีสอง
เรื่องในการ ดำเนินการใน ที่ดินเขตป่าจำแนกเนาะครับ และกระทั่งคณะกรรมการของระดับอำเภอเนาะครับที่ได้มาประชุมกันในบาง อาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะครับก็ได้มีการให้ทั้งผู้นำชุมชนทั้ง3ตำบลของโพชัยเฮาเนาะครับที่ จะต้องลงสำรวจพื้นที่หลักๆ
กับพี่น้องชาว ผู้นำ แล้วก็พี่น้องชาวบ้านเฮาของตำบลคำพูของเฮาแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ผู้แทนบ้านเฮานะครับแม้นเฮาเว้าเฮาขอเพิ่นก็รับฟังเป็นกันเองทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็หวังเพิ่นเพิ่นมีอำนาจวาสนา เพิ่นเป็นถึง บอกง่ายซะระดับบริหารประเทศ ละคนผมว่าคนได้ดีก็บ่ลืมบ้านเกิด ก็เพิ่นก็บอกว่ามีหยังเพิ่นก็อยากพัฒนาบ้านเฮาแต่ขณะเดียวกันการพัฒนาเพิ่นก็ดูแลว่าพื้นที่มันกว้างก็ทุกสิ่งทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะสิ่งที่เฮาหวังในตำบลของเฮาก็คือ ฝากเพิ่นไว้หลายสิ่งหลายอย่างเพิ่นก็
นะครับแล้วก็เขาก็กินในเขาหน้าอุดมสมบูรณ์ นะครับสุขภาพแข็งแรงครอบครัวอบอุ่น นะครับเป็นลมโพลมไส้ของพี่น้องเป็นความหวังของพี่น้องชาวมูต่อไปนะครับขอเจริญก้าวหน้าทุกคนครับขอบคุณสวัสดีครับสวัสดีครับ